าธุนะ สมัยบัดไอ้เวงเวงโดยมวดเนาะ เออ นะอย่าลืมนะเดี๋ยวมานับเดี๋ยวมานับวันกัน นะ กี่เดือนดีอะฮะ เดือนหรือสองเดือนไม่มีใครอยากได้ของพวกมึงนะ เพราะฉะนั้น กูขอให้เป็นจริงนะขอให้มึงเนี่ยทำสำเร็จนะ ขอให้แบบ กดดันรัฐบาลของมึง สำเร็จนะ ไม่ต้องเปิดครับนะแล้วมาดูกันนะ มึงให้กี่เดือนนะ กูว่านะทางชาตินะพวกกูก็อยู่กันได้ไม่บัด
ล่าสุดครับทุกคน กัมพูชาวอนไทยเปิดด่านครับ หัวมันสำปะหลัง กองเต็มโกดัง เกษตรกรเขมรต้องกอดหัวมันนั่งร้องไห้ ชี้ที่ผ่านมาพึ่งพาตลาดไทยมาตลอด โอ้ กูเห็นแต่ละคนออกมานี่ทั้งผู้นำทั้ง โฆษกทั้งอีหยังนี่อู้ปากดี บอกว่า ปิดสักร้อยปีไปเลย อันนี้ได้สามเดือนซื้อเดือนในดิ้นตายแล้วมันสุกปากดีแท้ ปิดไปเลยรอปีร้อยปีนะไม่ต้องคบหาสมาคมกันเลย คือคนไทยนี่ แต่ละคนน่ะเพิ่นอยากให้ปิดกับพวกสูอยู่แล้วนะ พวกสูนี่มันคบบ่ได้ ทั้งผู้นำทั้ง ประชาชนพวกสูนะพวกสูมันบ่มีสัจจะ ประเทศใดที่เขาไปซอยมันเนี่ยผมบอกตรงเลยโง่ ปึก ที่เขาเข้าไปซอยมันมาติ คือเขาต้องการผลประโยชน์จาก
โอ้โห พี่น้องล่าสุดเนาะประชาชนชาวเขมรทุกคนออกมาอ้อนวอนไหว้สวยให้ประเทศไทยนี่เปิดด่านทุกคน เพราะว่าปัจจุบันนี้ทุกคน อ่าการ เก็บกู้เนาะมันสำปะหลังของประเทศกัมพูชาหรือว่าประชาชนชาวกัมพูชาทุกคน ขังภายในประเทศเยอะมากทุกคนแล้วก็ขายไม่ออกเนาะทำให้ชาวเกษตรกรรมเนาะของกัมพูชาทุกคนต้องออกมาอ้อนวอนไทยให้เปิดด่าน เนาะพี่น้องเพราะเมื่อก่อนเนาะก็ มีการขนส่ง ขายออกให้ประเทศไทยตลอดแต่ปัจจุบันนี้เนาะประเทศไทยเขาปิดด่านทุกคน และ หนุ่มกัมพูชาก็ยังทุกคนบางคนก็ยังปากดีปากเก่งอยากให้นี่ประเทศไทยนี่ปิดด่านปิดตายถาวรทุกคนแต่ปัจจุบันนี้เนาะ ประชาชนชาวกัมพูชาทุกคนออกมาอ้อนวอนเนาะร้องห่มร้องไห้อยากให้ไทยนี่เปิดด่านทุกคนเพราะว่า เจ๊งกันไปแถวๆเนาะทุกคนในช่วงอ่าปีก่อน มันสำปะหลังก็มีราคาทุกคน สร้างเนาะกำไรให้กับกัมพูชาทุกคน เยอะมากแต่ปัจจุบันนี้ปิดด่านทำให้เนาะชาวเกษตรกรต้องอ้อนวอนประเทศไทยทุกคนมาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง ສະບາຍດີ สบายดีเด้อจ้าพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เนาะน้องรัฐไปเห็นคลิปของคนกัมพูชาหรือว่าประชาชนชาวกัมพูชาทุกคนที่ออกมาอ้อนวอนประเทศไทยให้เปิดด่านเนาะพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าปัจจุบันนี้ทุกคนมันสำปะหลังของกัมพูชาทุกคนอ่าค้างในภายในประเทศเยอะมากทุกคนและไม่มีการขายออกเนาะพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าประเทศไทยปิดด่านเนาะ ในเมื่อก่อนก็ส่งออกนอกประเทศเนาะ อย่างเช่นไทยเนาะทุกคนรับซื้อมันสำปะหลังของกัมพูชาโดยตลอดเนาะพี่น้อง แต่ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเขางดรับซื้อและปิดด่านทุกคนทำให้เนาะกัมพูชาเจ๊งทุกคนป๊าดพี่น้องงานนี้เนาะบอกได้เลยว่างานเข้าท่านพ่อของหนุ่มบอยเขมรแน่นอนทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าประชาชนเนาะขาดรายได้ทุกคนจากการทำไร่ทำสวนเนาะพี่น้อง มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะอ่าหลังจากที่ประเทศไทยปิดด่านเนาะทำให้ชาวเกษตรกรรมของเขมรทุกคนเจ๊งเป็นแถวๆเลยทุกคน มาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
ล่าสุดครับทุกคน กัมพูชาวอนไทยเปิดด่านครับ หัวมันสำปะหลังกองเต็มโกดัง เกษตรกรเขมรต้องกอดหัวมันนั่งร้องไห้ ชี้ที่ผ่านมาพึ่งพาตลาดไทยมาตลอด โอ้กูเห็นแต่ละคนออกมานี่ทั้งผู้นำทั้งโฆษกทั้งอีหยังนี่อู้ปากดี บอกว่าปิดสักร้อยปีไปเลย อันนี้บ่ได้สามเดือนซื้อเดือนในดิ้นตายแล้ว มันสุคือปากดีแท้ ปิดไปเลยรอปีร้อยปีนะบ่ต้องคบหาสมาคมกันเลย คือคนไทยนี่เขาแต่ละคนน่ะเพิ่นอยากให้ปิดกับพวกสูอยู่แล้วนะ พวกสูนี่มันคุบบ่ได้ ทั้งผู้นำทั้งประชาชนพวกสูน่ะ พวกสูมันบ่มีสัจจะ ประเทศใดที่เขาไปซอยมันนี่ผมบอกตรงเลยโง่ปึก ที่เขาเข้าไปซอยมันมาติ คือเขาต้องการผลประโยชน์จากพวกฮุนเซนพวกผู้นำสูซุมปึกซุมกัมพูชาซุมปึก
โอ้โห ทุกคนได้ดูได้ชมด้วยกันแล้วเนาะทุกคนประชาชนชาวกัมพูชาทุกคนออกมาอ้อนวอนประเทศไทยเนาะให้เปิดด่านแล้วทุกคนในเมื่อก่อนเนาะก็บอกให้ประเทศไทยนี่ปิดด่านเนาะไม่ง้อประเทศไทยซ้ำไม่หนำเนาะยังแบนสินค้าไทยหลายๆอย่างทุกคนแต่ปัจจุบันนี้เนาะง้อไทยแล้วทุกคนอยากให้ไทยนี่เปิดด่าน เป็นไงล่ะบอย หลังจากที่บอกให้ปิดด่านถาวรเนาะความเดือดร้อนและก็กรรมตามทันเนาะทำให้เนาะชาวเกษตรกรรม เจ๊งเป็นแถวๆเนาะเจ๊งเป็นหมื่นล้านเลย ในเมื่อก่อนก็ อ่ามีการนำนำส่งเนาะมันสำปะหลังให้กับประเทศไทย แต่ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเขาไม่ง้อเนาะถึงไม่ได้จากประเทศคุณยังมีหลาย ๆ ประเทศที่ยังจะนำเข้าประเทศไทยเนาะอย่างเช่นลาวนี่ก็มีมันสำปะหลังนี่เยอะ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศที่เขาทำการเกษตรเหมือนกันกับประเทศคุณเนาะนี่แหละทุกคนผลกรรมตามมาเนาะทำให้เจ๊งเจ๊งกันทั้งประเทศทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่ากัมพูชานี่ก็ทำไร่ทำสวนทำมันสำปะหลังนี่เกือบทั้งประเทศนั่นแหละทุกคน สามัญชนหรือว่าประชาชนธรรมดาก็ล้วนแต่ทำไร่ทำสวน และพอทำมาแล้วทุกคนอ่าสินค้าที่จะนำไปขายก็ได้ลดราคาเนาะไม่เหมือนที่คิดไว้ แล้วก็ไม่เหมือนที่ปีผ่านมาเนาะหลังจากที่ประเทศไทยเขาปิดด่านเนาะทำให้เนาะคนกัมพูชานี่อ้อนวอนเนาะอยากให้ไทยนี่เปิดด่านทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ๊งเนาะอ่าเจ๊งกันเยอะนั่นแหละทุกคน เพราะว่าอะไรการอ่าทำทำไร่ทำสวนเนาะมีผลอ่าได้ผลตอบแทนเยอะแต่ยังวะว่าว่าบ่ถึงหยุดข่อยสิต่อเลยเด้อนี่แหละทุกคนผลกรรมที่ตามมาเนาะพี่น้อง สิ่งที่บ่าวบอยพูดมาเนาะอยากให้ไทยนี่ปิดด่านถาวร และถามประชาชนบ้างไหมว่าเขาอยากให้ปิดหรือเปล่า โอ้โห ทุกคนเห็นแบบนี้แล้วสงสารจริงๆเนาะสงสารประชาชนชาวเขมรทุกคน บางคนก็ยังปากดีปากเก่งอยู่เนาะพี่น้อง คือไม่เห็นเลยความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องเจอเนาะในปัจจุบันทุกคน การที่ปิดด่านเนาะปิดด่านทำให้ประชาชนนี่เดือดร้อน เอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่พี่ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน